สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ดาวก็จะพาเพื่อนๆมา ผ่าหัวต้นถุงเงินถุงทองนะคะพอดูในคลิปของเพื่อนแล้วก็อยากจะเอามาทำบ้างนะคะก็มีต้นเดียวนะคะ ไม่โตสักทีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเข้าไปติดตาม ดูคลิปนะคะว่าทำยังไงถึงจะโตนะคะวันนี้ เราก็จะมาผ่านะคะผ่าต้นถุงเงินถุงทองนะคะ นี่นะคะก็เป็นกระถางนะคะ กระถางก็ถูกมากเลยนะคะเพื่อนร้อยห้าสิบสี่บาทหนึ่งร้อยนะคะ สั่งจาก Lazada จ้า เนี่ยค่ะกระถางเล็กๆนะคะประมาณนี้นะคะ สองนิ้วหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะเอามาไว้ ชำนะคะที่ตัวที่เราผ่าออกมานะคะ ถูกดีนะคะ นะคะถุงทองมาแล้วนะคะวันนี้จะผ่าหัวถุงเงินถุงทองนะคะ อันนี้ชื่อถุงทองนะคะ อ่าสวัสดีทุกคนเช้านี้จ้า แล้วก็มีเอ่ออะไรนะ มะพร้าวค่ะมะพร้าวสับอันนี้เอาไปลองนะคะแล้วก็เป็นขุยมะพร้าวจ้า มาค่ะ เดี๋ยวเรา มีต้นเดียวนะคะเราจะลองทำดูนะคะเช้านี้ จะรอดไหมคะอ่า นี่นะคะเราก็เตรียมกระถางก่อนนะคะอันดับแรก ดีนะคะเพื่อนหาซื้อได้นะคะใน Lazada นะคะ หนึ่งร้อยใบนะคะเพื่อนๆหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทนะคะถูกมากเลยค่ะ ตกใบละเกือบสองบาทนะคะ เราก็ ใส่นี้ก่อนนะคะลอง ก้นกระถางไว้นะคะให้น้ำเขา เอ่อซึมออกนะคะเพื่อนๆต้นไม้นะคะก็จะชอบชื้นนะคะแต่ไม่ชอบแฉะนะคะ ก็ตายหลายต้นเหมือนกันนะคะเพราะว่า ดินที่เราซื้อมามัน มันพอพอโดนน้ำนะคะเขาก็จะแบบบีบตัวเข้าแล้วก็จะไปบีบต้นไม้ให้ตายนะคะแล้วก็ ก็จะแฉะนะคะดิน เราต้องเอาดินร่วนนะคะไม่งั้นก็เอาเป็นขุยมะพร้าวไปเลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ อันนี้เราจะลองดูนะคะว่าจะร่วนไหมคะใส่ขุยมะพร้าวเลยอ่า นี่นะคะ มา มาลองดูค่ะ อ่า อันนี้มีต้นเดียวนะคะจะตายอยู่แล้วนะคะ อืมแล้วก็ เอาให้น้องเขาไม่หายใจไม่ได้เลยนะคะ แบบ อยู่ลึกมากเลยนะคะไม่น่าไม่โตสักทีนะคะ นี่เลย ได้หัวนะคะแต่ก็ไม่ใหญ่มากนะคะ อืม มาค่ะมาผ่ากัน อ่า อันนี้ เดี๋ยวจะลองไปล้างดูนะคะ เดี๋ยวลองให้ดูนะคะ อืม อ้าวเหมือนต้นนี้เคยโดนผ่าหัวมาแล้วนะคะ แล้วก็ ไม่มีเลย แล้วกระตุ่มไม่มีเลยนะคะ เดี๋ยว ลองดูนะคะ เอา หักแล้วนะคะ โอ้ย หักแล้ว <laughs> หักแล้วนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว หักของแท้เลยค่ะเพื่อนๆ เขาจะหักอยู่แล้วนะคะ โอ้เสียดายนะคะ สวยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเหลือแต่ถุงเงินนะคะ เนี่ย ถุงทองตายไปแล้วค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว เราก็ตัดซะนะคะ ตัดให้เขาออกใหม่นะคะ ไม่มีหัวเลยค่ะ ไม่มีหน่อเลยค่ะ อันนี้ก็หักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็หักอีกซะนะ เห็นไหมคะ ตัวยอดเขาจะออกมาหรือเปล่า คงจะรอดอยู่นะคะ เดี๋ยวก็อันนี้ก็ฝังไว้นะคะ นะคะ เพื่อนๆนี่ก็ ฝังไว้ไม่ต้องฝังลึกนะคะ นี่เลย เขาจะเกิดใหม่นะคะ อันนี้ก็ นี่นะคะเพื่อนๆ นี่ตัวนี้ เดี๋ยวเราก็มาผ่าตัวนี้ดูนะคะ ทีนี้เพื่อนๆจ๋า นี่นะคะ อ่า อ่า เพื่อนๆทีนี้เราก็ กระถางเขายังเหลืออยู่นะคะ แล้วก็หาตายังไม่เจอเลยค่ะ อืม ลองดูนะคะ จะรอดไม่รอดนะคะ นี่ลองดูเลยเนี่ย อันนี้ก็เป็นน่าจะได้นะ ตุ่มหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ เราก็จะลองเอาเหน็บใส่ในตัวนี้เอาก็ได้เพื่อนๆ เพราะว่า เพราะว่าเนื้อที่เขายังมีอยู่นะคะ อ่า อันนี้ก็ไม่ได้เห็นนะนะคะ ปาดมั่วแล้วนะคะ อืม ลองดูนะคะ จะขึ้นหรือเปล่า ขึ้นก็โชคดีไปนะคะ ไม่ขึ้นก็ตายนะคะ จุ่มลงไปนะคะ อ่า โอเคเพื่อนๆ ทีนี้เราก็ใช้ เอ่อ นี่นะคะ ขุยมะพร้าวโรยๆๆอย่างนี้นะคะเพื่อน จ้ะ นะคะ เพื่อความชุ่มชื้นนะจ๊ะ อ่า แล้วก็ เอาไปตั้งไว้ในที่ร่มแล้วก็รดน้ำนะจ๊ะ มา มารดน้ำกันเลย อ่า นี่ค่ะ เพื่อนๆรดน้ำ โอเคค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมจ้า บ๊ายบายจ้า